ผมไม่เคยโสด
เดี๋ยว
แล้ว
ผมไม่เคยโสดครับครับแต่ก็แบบอย่างที่บอกก็คือมันจะไม่วุ่นวายแบบสมัยก่อนแล้วผมก็จะนิ่งมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็
ค่ะ
โชคดีที่ผู้หญิงแต่ละคนที่เข้ามาที่คบเลิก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 คบที่ไม่ได้ออกสื่อเนี่ย
ค่ะ
เป็นคนแบบเดียวกันกับเราที่ไม่ชอบให้โลกรู้ที่อยากอยู่ในที่ของเราอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไม่ได้อยากบอกว่าเป็นแฟนตุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ก็
เขาอายปะ
ไม่อาย
พี่ชอบ
ผมเป็นคนดีแล้วพี่ฉอดผมเป็นคนดีแล้วตอนนี้ผมเป็นคนดีมาก
ไม่แต่อย่างสมมติว่าถ้าเรามองว่าผู้หญิงคนหนึ่งแบบเฮ้ยมีแฟนเป็นตุ้ยโชนะตุ้ย AF แต่ไม่สามารถบอกใครได้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยแฟนเรานะอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้ห้ามผมไม่ได้ห้าม
เรามีการขอไว้ไหมว่าอย่าบอกใครนะอย่าโพสต์รูปนะ
ค่ะ
ไม่เคย
ไม่ได้ห้าม
ก็ เป็นคนประเภทเดียวกันอ่ะที่
ค่ะ
ไม่ได้ชอบถ่ายรูปกับแฟนแล้วลงโซเชียล
อืม
ไม่ได้
แล้วถ้าบังเอิญว่าคนที่คบเกิดไม่ได้เป็นแบบนี้เกิดแบบถ่ายรูปกันได้ไหมต้องอย่างเงี้ยเรา
มันก็จะรู้ก่อนเลยตั้งแต่แรกพี่ แล้วพอรู้ปุ๊บผมก็จะไม่
เฟด
เฟดดีกว่าอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเดียวกันมันก็จะคุยกันต่อได้
ค่ะ อ๋อ
แล้วอย่างคนปัจจุบันนะตอนนี้ล่ะคะเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ดีครับดีครับแล้วก็
เจอกันได้ไงอ่ะ
เป็นตั้งแต่สมัยนักศึกษาเลยครับ
อ๋อแสดงว่าเป็นเพื่อนกันมานาน
ไม่เป็นเขาเป็นนักศึกษา
อ๋อ
จนตอนนี้ไม่
โอเค
ได้สมัยเรียนครับไม่ใช่
อ๋อ
นึกว่าแบบเคยเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัย
ไม่ใช่
แล้วเรา
เรียน
ไม่ใช่
เจอเขาตอนที่เขาเป็นนักศึกษาอยู่
แต่เขาตั้งแต่เขาเป็นนักศึกษา
ครับ
อันนี้คบกันนานไหมคะนาน
มันมาไปไปครับพี่ฉอดเดี๋ยวคนพอคนเลิกคนนี้คนนี้มาจนผมไม่อยากนับแล้วแล้วมันก็กลับกลายเป็นว่า
ไม่กำลังบอกว่ากำลังจะถามอยู่พอดีว่ามีแฟนเยอะๆอย่างเงี้ยความสัมพันธ์แบบนานยาวนานที่สุดขนาดไหน
พอยิ่งมันเลิกบ่อยๆปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นไม่นับแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ต้องมีหลายปีอะพี่ไม่ได้วันไม่ได้ปี
แต่ที่เราบอกว่า ที่
อืม
สองปี
บอกว่าเลิกบ่อยๆเนี่ยแปลว่าถ้าถามตรงๆเลยเราไม่เชื่อในเรื่องความสัมพันธ์หรือเปล่าหรือว่าแบบเราไม่ค่อย ให้ความสำคัญหรือ มองเรื่องของการใช้ชีวิตคู่มีทัศนคติเรื่องนี้ยังไง
พอมันนานเข้าครับมันกลับกลายเป็นว่า ผมไม่อยากมีครอบครัวแล้วผมไม่อยากแต่งงานแล้วผมไม่อยากมีลูก แต่การที่ไม่อยากแต่งงานคือผมไม่ได้ไม่ให้เกียรติผู้หญิงที่ผมคบอยู่นะในสมัยอดีตผมเคยคิดอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีลูกอยากจะแต่งงานนี่นั่นนู่นแต่พอมันนานเข้าเรื่องราวกลับกลายมาเป็นณจุดตอนนี้มันก็เลยทำให้สมองผมเปลี่ยนไปเลยว่าที่ผมไม่อยากแต่งงานก็เพราะผมรู้สึกแบบผมเห็นคู่อื่นๆเขาที่เขาแต่งกันใหญ่โตสุดท้ายก็เลิกกันหรือการที่ผมไม่อยากมีลูกผมมีความรู้สึกว่าผมไม่ได้มีลูกเพื่อผมจะต้องมาพึ่งเขา
ค่ะ อืม
ลูกนี่ต้องพึ่งผม เกิดมาเนี่ยผมต้องมานั่งดูแลส่งเรียนนี่นั่นนู่นแล้วผมจะมีทำไมอ่ะก็ไม่ต้องมีดิอะไรอย่างเงี้ย
เอาแต่มันเป็นความชื่นใจเป็นความสุขนะ
ผมไม่อยากชื่นใจผมมีความสุขอยู่แล้ว
ก็ชัดเจนแต่ถ้าชัดเจนแบบนี้ปั๊บเราจะได้รู้ว่าชีวิตของตุ้ยจะไปทางไหน
มันก็ไม่ผิดอ่ะที่เขาพูดไม่มีอะไรผิดเลย
ใช่ใช่ค่ะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้าพูดตรงๆถูกป่ะคะ
ครับ เพราะแม่ผมพ่อผมเขาก็ไม่ได้เรียกร้องเขาก็โอเคกับสิ่งที่ผมเป็นอยู่โอ้นี่ตั้งแต่ผมอายุน้อยจนนี้ปีนี้38แล้วพี่
ค่ะ
แต่นี้คือเราแบบปักธงอย่างนี้แล้วแน่นอนหรือว่าเราก็แค่คิดว่ามันเป็นวันนี้คือความคิดของตุ้ยณอายุ38หลังจากนี้ก็ไม่รู้
โอ้ตอนนี้คงไม่เปลี่ยนแล้วมั้งพี่เพราะมันก็ จะครึ่งร้อยแล้วนะพี่นะมันก็คงไม่มีความคิดเปลี่ยนไปจากนี้แล้วแหละเพราะตอนนั้นที่มันยังคิดแต่งงานคิดอยากมีลูกอยู่มันก็ตั้งตอนอายุน้อยๆอยู่เลย20ต้นๆ
แต่มันก็ไม่แน่นะถ้าบังเอิญว่าเราเจอใครสักคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นครอบครัวเดียวกับคนคนนี้
คือคำว่าไม่แต่งงานในที่นี้เดี๋ยวพี่ๆจะคิดว่าผมไม่ให้เกียรติผู้หญิงคือถ้าสมมุติจะต้องลงเอยกับใครสักคนหนึ่งจริงๆเนี่ยผมไปนะไปหาพ่อแม่เขา
ค่ะค่ะ อื
ต้องไป
มค่ะค่ะ
ก็ไปแสดงตัวเอาพ่อแม่เราไปบาบาบาแต่ไม่แต่งงานแต่งทำไม
ค่ะค่ะ
หมายความว่าไม่จำเป็นต้องจัดงานเปิดโรงแรมหรืออะไรเงี้ย
เสียดายเงินเอาเงินที่แต่งงานน่ะเลี้ยงดูคุณดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า
แต่ก็คือให้เกียรตินั่นแหละแต่ไม่ได้ตีความว่าการงานแต่งงานจะต้องเป็นงานใหญ่ๆโตๆที่จะต้องบอกคนนั้นคนนี้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เห็นบอกว่าไม่ว่าแฟนจะเป็นแนวไหนเป็นใครอะไรไงคนสำคัญที่สุดในชีวิตคือคุณแม่
ถูกต้องครับมีแม่อยู่คนเดียวเนาะก็
เมื่อไหร่ที่แม่มีปัญหากับแฟนปุ๊บแม่ต้องถูกเสมอ
เขาแม่ไม่เคยมีปัญหากับแฟนแต่แม่จะเป็นคนที่ คนโบราณนะฮะมองแล้วมองขาดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นยังไง ที่แค่พามาในบ้านอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกๆเราก็ไม่ค่อยเชื่อเขาเราก็จะแบบรั้นถ้าพอแม่ทักปุ๊บเราก็อะไรของแม่ไม่เชื่อแล้วสุดท้ายมันก็เป็นอย่างที่เขาทักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยหืลายครั้งจนทุกวันนี้ก็กลับกลายเป็นว่าถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งมันจะต้องเริ่มต้นจากการที่เขาคุยกับแม่ผมรู้เรื่อง
อ ม
ไม่ใช่ว่าแม่ผมพูดภาษาไทยไม่ได้นะฮะ แต่คือ
<laughs> เขาคลิกกับแม่
ก็ อะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นคนรากหญ้าเหมือนกันเป็นคนพื้นๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะบ้านผมเป็นครอบครัวที่แบบ ไม่ได้มีอะไรหวือหวาไม่มีแบบ วันเกิดแม่วันเกิดพ่อต้องจัดงานวันครบรอบแต่งงานแม่กับพ่อไม่มี วัน Family Day ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบธรรมดามากฉะนั้นถ้าผู้หญิงที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวผมได้ก็ต้องธรรมดาเหมือนผมเลย
ค่ะก็เลยมั่นใจว่าเอ้ยไม่มีหรอกบ้านอื่นจะบอกปัญหาแม่สามีกับลูกสะใภ้เพราะผมมาคัดกรองมาตั้งแต่ตอนก่อนจะเข้าบ้านแล้ว
ใช่ครับแล้วบวกกับยายน้อยเนี่ยเขาพูดมาตั้งแต่สมัย ผมยังเริ่มวัยรุ่นเริ่มมีแฟนอะไรเงี้ยยายน้อยเขาจะเหมือนดูละครเยอะเขาจะแบบ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยมึงมีเมียมึงก็ลืมแม่
โอ้แม่หลายๆคนชอบพูดคำนี้จริงๆโดยเฉพาะคนที่มีลูกชายอะเนาะ
ใช่ไหมฮะชอบพูดไหมครับ เขาชอบพูดแบบนี้แล้วผมก็จะแบบแม่ดูละครเยอะเลยไหมเนี่ยแล้วเขาก็จะแบบอยู่ๆก็คิด dialogue scene ขึ้นมา พี่ตุ้ยดูแม่สิเนี่ยให้หนูซักผ้าอีกแล้วเนี่ย
<laughs> คุณแม่น่ารักมากเลย
บอก แม่นี่แม่ดูละครช่องอะไร แล้วแบบผมก็จะแบบพูดตั้งแต่ตอนนั้นที่เขากลัวว่าผมจะลืมแม่ผมก็บอกไม่มีหรอกเคสอะไรแบบเนี้ยไม่มีทางมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นเรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้ไม่มีทางแน่นอนกับคนอย่างผมอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งผมโตมาจนถึงทุกวันนี้ผมก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เวลาพาผู้หญิง
ค่ะ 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 อ
เข้ามาในบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือทุกอย่างก็จะต้องถูกสกรีนก่อนจะคุณเข้ามาในบ้านผมแล้วอะไรเงี้ย
ืม อืม
ตุ้ยดูแลคุณแม่ดีมาก
ใช่ครับก็
เหมือนไม่ให้คุณแม่ทำงานเลยแต่ตัวเองหาตังค์ได้เข้าวงการ
ด้วยความที่แม่ก็ทำงานป้าทำงานมาตลอดชีวิตตั้งแต่ผมเด็กจนผมเรียนจบ จนผมมาเป็นตุ้ย AF โอกาสมันมาแล้วพี่กับการที่แบบผมจะดูแลพ่อแม่ตัวเองได้เร็วขึ้นกับชื่อเสียงเงินทองที่ผมได้รับ
ค่ะ
จากที่พระเจ้าสวรรค์หรือใครก็แล้วแต่ที่เขาให้ผมมาผมก็จะบอกแม่ไปว่า เดี๋ยวถ้าเกิดตุ้ยออกไปเนี่ยจากบ้าน AF เนี่ยแต่ตุ้ยไม่ให้แม่ทำงานนะ
อืม
ทั้งป้าทั้งแม่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ออกมา ด้วยความที่เขาก็ดูแลเรามาตั้งแต่เด็กจนโตเนาะเขาก็ไม่เชื่อ เลี้ยงได้จริงเหรอให้กูออกจากงานแล้วเดี๋ยวเกิดมึงไม่ได้เป็นตุ้ย
อืม ค่ะ
AF มึงทำไงอะไรเขาคงจะมีความคิดอย่างนั้นมั้ง
ค่ะ
ทันทีที่ได้เช็คเดือนแรกจากการทำงานในวงการบันเทิงยื่นให้ยายน้อย 300,000ยายน้อยช็อก
อืม
มึงเดือนลูกกูขนาดนี้เลยเหรอ 300,000 อะไรอย่างเงี้ยเพราะคนธรรมดามาก่อนมันไม่มีทางได้เงินเยอะขนาดนี้
ค่ะ อืม
เขาก็เลยเชื่อใจผมตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงทุกวันนี้ปีที่15แล้วพี่
ค่ะ
ซึ่งเห็นบอกว่าก็คือเขาเป็นคนดูแลเรื่องการเงินทั้งหมดเราให้เขาเป็นคนจัดการเรื่องการเงินซื้ออะไรยังไงก็เป็นให้เขาดูแลหมด
ยกเว้นอะไรที่เป็นหนี้จะเป็นชื่อผม จะคอนโดจะตอนซื้อบ้านใหม่ๆหรือซื้ออาจจะเป็นชื่อผมเลยนะจะเป็นชื่อเป็นรถแค่นั้นแหละแต่บ้านที่อยู่ทุกวันเนี้ย
ค่ะ
ตอนซื้อก็ไปซื้อไปกู้ก็ต้องเป็นชื่อผมนะแต่พอโปะอะไรเรียบร้อยเนี่ยด้วยความที่เขายังไม่ลืมซีนละครที่เคยเล่นกันไว้ตั้งแต่สมัยก่อน เขาก็จะบอกไม่ได้อะเป็นชื่อมึงไม่ได้ต้องเป็นชื่อกู
ค่ะ
ทั้งที่เขาเป็นคนขี้งกมากเลยนะเป็นคนใช้คำว่า เคี้ยวลักดินอะงกเลยแหละ ถ้าโอนเป็นชื่อผมเลยไม่เสียตังค์อะไรเลยนะไปกรมที่ดินแต่ไปกรมที่ดินโอนเป็นชื่อเขาเสียเป็นหมื่นนะเขายอมขอให้บ้านหลังนี้เป็นชื่อเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยววันหนึ่งมึงมีปัญหาอะไรมากูไม่มีบ้านอยู่ ไม่ต้องมีชื่อมึงไม่ต้องทุกวันนี้ป้ากับผมไม่มีที่อยู่นะ
อาศัยแม่
ใช่ถ้าโดนไล่ก็ไม่มีที่อยู่นี่ไปนอนในรถกันสองคนพ่อลูก
แต่ก็จริงๆส่วนหนึ่งที่ทำให้ ตุ้ยสามารถเก็บเงินได้ไม่อิลุยฉุยแฉกไม่พลาดในเรื่องของการเงินก็เพราะคุณแม่ช่วยดูแล
ค่ะ อืม
ต้องยกเครดิตให้ยายน้อยเลยใช่
ใช่ไหมก็คือเขาแบบ
ค่ะ
ที่บอกว่างกมากนี่แหละก็เขาก็จัดการเก็บเงินบริหารให้
บ้านทรัพย์สินอสังหาอะไรต่อไม่อะไรรวมไปถึงเงินเก็บกงสุลใหญ่ๆของผมเนี่ยก็เป็นชื่อยายน้อย
อืม ค่ะ อืม
เป็นชื่อแม่หมดเลยแล้วทุกวันนี้คือเวลาจะใช้เงินก็แม่ก็จะมาคอยเอาเนี่ยก่อนผมออกมาถ่ายรายการพี่แม่ก็จะเอาเงินวางไว้บนโต๊ะหัวนอน
ค่ะ ค่ะ
เขาไปเปิดกระเป๋าตังค์ดู ตอนนี้เท่าไหร่วะตอนนี้มี 8,000 พี่
ค่ะ
8,000 เกษตรแบงค์ร้อยเยอะๆหน่อย
ค่ะค่ะ
ยังดีตอนนี้ยอมให้ใช้บัตรเครดิต
ค่ะ
เพราะว่าก็บอกกับเขาบอกแม่ถ้าไปไหนไอ้นี่นะอันตรายนะไม่มีเงิน เกิดนี่นั่นขึ้นว่า
ค่ะ
พูดจนเขายอมแต่
อืม
เวลารูดอะไรต้องไปบอกเขาแต่ถ้าต้องบอกครับแล้วเช้ามาเขาก็จะเอาเงินมาวางเห็นพ่องไปกี่พัน
อ๋อ
เขาก็จะมาวางให้เท่าเดิม
เหมือนตอนเด็กๆเวลาที่เราแบบว่าจะต้องไปโรงเรียนอะนะคะ
เหมือนเดิมเป๊ะเพียงแต่เงินเยอะกว่าเดิมแค่นั้นเอง
อืม
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือต่อให้เงินรับมาเป็นชื่อผมงานอะไรก็แล้วแต่ผมก็จะเอาเงินเข้าคงสุดเขา
อ๋อ ของแม่
แอบถามจริงนะ
น่ารักมาก
มีแอบงุบงิบไว้บ้างไหม
ไม่กล้าเลยพี่เคย
จริงเหรอ
โอ้โหโกรธเหมือนผมไปทำความผิดเก็บยาเสพติดไว้ในบ้านอะไรเงี้ยเคยแอบซ่อนเงินไว้ในบ้าน เนี่ยตอนเป็นตู้เอฟแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาน้อยใจเขารู้สึกแบบทำไมต้องไม่บอกอ่ะทำไมต้องเก็บอย่างเงี้ยคือเขาจะมองเราเป็นเด็กเสมอแล้วผมก็ไม่เคยคิดว่า
อืม ค่ะ
ผมโตเป็นหนุ่มแล้วแม่เลิกยุ่งกับตุ้ยได้ไหมไม่เคยมันก็กลับกลายเป็นธรรมชาติไปแล้ว
เป็นคนที่ผูกพันกับคุณแม่ที่สุดจริงๆเลยเนาะ
ใช่พูดถึงคุณแม่มาซะเยอะเชียวเดี๋ยวจะหาว่าไม่ยุติธรรมลองให้คุณแม่พูดถึงตุ้ยบ้างดีกว่านี่คือคุณแม่ของตุ้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมา มันมีเยอะค่ะเข้ามาแต่บางคนน่ะเข้ามาก็เหมือนกินเก่งใช้เก่งบางคนที่เข้ามาก็งานบ้านก็ไม่เอาไหนเลยโน่นนี่นี่นั่นแต่แม่ก็ได้แต่จะเตือนสติตุ้ยว่าตุ้ยดูเองนะลูกว่าเขาเป็นยังไงแบบไหนเพราะแม่ไม่ได้ไปอยู่กับตุ้ยเหมือนที่ตุ้ยอยู่กับพวกเขา ก็เตือนแค่นี้ค่ะเขาก็เชื่อแม่ตุ้ยก็รักแม่เทิดทูนแม่มาตั้งแต่สมัยที่ตุ้ยยังไม่เป็น AF ด้วยซ้ำไปจ้ะ แต่พอหลังจากที่เป็น AF มาแล้วทุกวันนี้เราเริ่มมีเงินมีทองขึ้นมามีกินขึ้นมา ตุ้ยก็เหมือนคิดรักแม่เหมือนเดิมมากกว่าจะเอาอะไรจะกินอะไรจะไปไหนนอกจากดาวกระเดือนอะที่จะเอาแล้วแม่ไม่ได้ตอนนี้เป็นห่วงเขามากจ้ะอยากจะบอกกับเขาว่าให้ดื่มไม่น้อยลงหน่อยนะลูกเพราะแม่เป็นห่วงตุ้ยมากขับรถขับราก็ให้ระวังให้มากขึ้นเพราะแม่อยากตายก่อนตุ้ยนะแม่ไม่อยากให้ตุ้ยมีอันเป็นก่อนแม่แม่ขอตายก่อนนะจ๊ะลูกรักลูกมากนะจ๊ะพ่อคุณพ่อคุณหัวของแม่
อันหลังเหมือนประชดยังไงไม่รู้
เข้าใจแล้วว่าดูแม่ลูกดูแบบเข้าใจแล้ว
แต่แม่ดูน่ารักนะ
ฮะ
พอดีกัน
คือเป็นการเตือนด้วยความห่วงใยที่แรงมากเลยนะคะ
ก็จริงๆคือผมหนีมาเยอะแล้วนะเรื่องดื่มเรื่องอะไรจนแบบตอนนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันทำลายร่างกายเราหนักถึงขนาดสมัยก่อนที่เราดื่มหนักๆอะไรเงี้ย
ถามตรงๆเลยเราเป็นคนดื่มเยอะ
เรื่องอะไรแบบนี้แม่ก็จะไม่รู้ตอนนี้น่าจะรู้แล้ว
อาจจะโดนตบปากสิ
เพราะรักก็คือรัก